สวัสดีจ้า สุ มี่ไม่ใช่สุมี่เนาะ <laughs> มี่เป็นไงบ้างสบายดีไหมมี่ สบายดีปะจ๊ะมี่ สบายดีไหมจ๊ะ กินข้าวแลงยังล่ะจ๊ะมี่ กินข้าวแลงหรือยังคะ ว่าจะเขียนหาท่านได้เขียนเลยว่าจะกินว่าจะเขียนหาลงในกลุ่มยังไม่ได้เขียนเลยมี่ เป็นจังไดเนาะ บ่ได้พ้อกันจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี่จ้าพอดีมื้อนี้ไปอันวันเกิดอาเบนนี่แหม94 ปี <laughs> บ่ได้นัดบ่ทันได้นัดกินข้าวหมายถึงว่าอัน <laughs> เดี๋ยวค่อยเขียนหากันในเฟซจ้ะ ในหม่องกลุ่มนั่นแหม นัดกินซูชิกันบ่ซั่นกินซูชิไปกินซูชิกันบ่ ไปวันไหนดี เรียนจบแล้วเด้เนาะมี่เนาะมี่ไปเรียนต่อไป ไปเรียนต่ออยู่หม้องอันหม้องแมวเรียนนั่นแหมไปบ่ทันได้ไปเยี่ยมแมวเลยมื้อนี้ก็ได้ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมแมวเลยวันเสาร์หน้าพู้นล่ะจั่งสิได้ไปคิดว่า อันเรียนจบแล้วอัน สิบ่ได้ไปเรียนต่อบ่จ้าน้องมี่อันมี่ บ่ได้ไปเรียนต่อหม้องที่แมวเรียนนั่นแหม มี่บ่ได้ไปต่ออั่นหม้องที่พี่แมวเรียนจ้าสิไปต่อหม้องอื่นอ๋อเรียนคนละอ๋อแค่ เรียนคนละแผนกคนละสายเนาะ จ้า บ่รู้มื้อนี้จะมีเพื่อนบ่เนาะมื้อนี้คนขึ้นหลายๆประสิทธิ์สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์สวัสดีจ้าคุณประสิทธิ์เนาะจ้ะเนาะ ประสิทธิ์อินทรีย์นะคะ มีเริ่มเรียนปีหน้าจ้าปีนี้หาเงินก่อน <laughs> ปีนี้หาเงินก่อนจะเซอร์ไพรส์อะไรได้ยินว่าจะเซอร์ไพรส์แม่นบ่จ้ะ คุณประสิทธิ์ก็ love หนึ่งเพิ่นว่า952ขอบคุณหลายๆจ้าคุณประสิทธิ์เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีจ้าคุณหมอเรวตะเนาะจ้ะเนาะเรวตะผู้หายใหญ่ ผู้หายหลวงก็มาบัดที่นี่บัดผู้หายหลวงก็ได้ ขอบคุณหลายๆจ้า วันนี้ทำไมเพื่อนขึ้นเยอะจังเนาะวันอาทิตย์เนาะเขาว่างกันวันอาทิตย์เนาะขึ้นเยอะก็สร้างเนาะเฮาก็ขึ้นคือกันนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณหมอ คนบ้านนอกนอนนาแล้วก็คนไทยบ้านบันเทิงนะคะขอบคุณหลายๆจ้า วันนี้ว่าสิบ่ขึ้นได้หมู่ขึ้นหลายแต่ก็ขึ้นคือเก่าล่ะจ้ามันเหลือหลายเนาะ เฮ็ดคลิปพึ่งแล้ว พุ่นน่ะขึ้นเป็นแดงใจวายเลย โอ้ยลืมวางลิงก์ลืมวางลิงก์จ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขออภัยหลายๆจ้า <laughs> ลืมค่ะพี่น้องจ๋า วางได้บ่ล่ะมื้อนี้ คือบ่เห็นขึ้นล่ะคุณหมอ วางได้ไหมวันนี้นี่แหม ผิดบ่นี่ เอาคือบ่เห็นขึ้นติ่งขึ้นมาล่ะ วางลิงก์ไม่ได้นะคุณหมอวันนี้ รอแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันสิได้ลงใหม่ซะบ่เนาะบัดทีนี้ วางลิงก์บ่ได้จ้า วางลิงก์บ่ได้ โอ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง รอแป๊บหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ คุณหมอก็ให้อีโมจิมานะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คุณหมอ แล้วก็ 8 ล้านดวงใจนะคะ วันนี้วางลิงก์บ่ได้อีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ค่ะ วางลิงก์บ่ได้แหม ลงใหม่บ่ ถ้ามื้อใดมันวางบ่ได้มันก็บ่ได้เด้จ้ะ มันเป็นหยังบุล่ะ บ่ฮู้คือกัน วางลิงก์ไม่ได้นะคะ ขึ้นใหม่บ่ค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ เพนเยอรมัน สวัสดีจ้า วันนี้วางลิงก์ไม่ได้ค่ะ สิได้ขึ้นใหม่บ่ล่ะหึ เน็ตบ่แฮงบ่ คือจั่งใด รอแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะบ่ทามันขึ้นเนาะ เพนก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะมื้อนี้คือวางลิงก์บ่ได้นะพี่น้องสิลงอีกลงใหม่บ่คือจั่งใด บีเล็กสวัสดีค่ะบีเล็กเสียลงใหม่แล้วล่ะนี่เพราะว่า มันวางลิงก์บ่ได้แม่จ้ามันวางลิงก์บ่ได้มื้อนี้มันเป็นหยังอีกดอกบ่รู้กันจ้า เอากระเบื้องมาฝากนะขอบคุณหลายๆจ้า ประสิทธิ์ก็ให้บ้าน YouTube มาเนาะค่ะเนาะ ลงใหม่บ่หือ ตกใจหมดค่อยเอาเสียงขึ้น ตกใจหมดค่อยเอาเสียงขึ้น นึกว่าบ่มีเสียงเพิ่นว่า โค้ชจิดาภาสวัสดีค่ะ มื้อนี้มันคือวางลิงก์บ่ได้แม่จ้า <laughs> ตกใจหมดติอยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้จังได มันวางลิงก์บ่ได้แหมขี้คร้านลงใหม่แหม อ๋อแรงแรงแรงอ๋อจ้า เฮ็ดจั่งใดแรงมันวางลิงก์บ่ได้แหมลงใหม่บ่เฮ็ดจั่งใดลงใหม่เนาะ ตกใจหมดพู้นนะ <laughs> จำได้แรงแหมแรงเบาลาวแม่นบ่ แรงเบาลาวแม่นบ่ ใช่แรงเบาลาวไหมคะ หูแต่แรงเบาลาวคนเดียวจ้า แปลว่าอินเทอร์เน็ตช้าบ่รึจั่งใดก็งงคือกันล่ะโอ๊ยเซ็งหลาย บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า มันเป็นบ่อยมากเลยเด้ว่าสิวางลิงก์บ่ได้แหม จักเป็นหยังคือกัน แม่นครับเพิ่นว่า ลองขึ้นใหม่เนาะแม่นเอาบ่ลองขึ้นใหม่เนาะ มาแล้วมาแล้ว เห็นลิงก์อยู่บ่จ้าคันเห็นบอกแหน่เด้อจ้าอยู่นี่มันคือบ่เห็น คือจั่งเน็ตมันบ่แรงนี่ล่ะแนมเบิ่งอันนี้ พี่เพ่นสวัสดีครับผมแหล่งเบาล่าวเด้อเพิ่นว่าลิงก์ลิงก์ลิงก์พี่นางมันหนูออนวางลิงก์บ่ได้จ้ะพี่นาง พี่นางออนวางลิงก์บ่ได้จ้ะมื้อนี้มันเป็นหยังอีกบุพี่นางเอ้ยจะมันเซ็งหลาย ลงขึ้นใหม่คือสิอยู่ผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ พี่นางออนวางลิงก์ไม่ได้ มันไม่ขึ้นแหม พี่นางออนวางลิงก์ไม่ได้จ้า พี่นางขึ้นบ่ได้ดอกมันไม่ลิงก์มันวางลิงก์บ่ได้พี่นาง ลองขึ้นใหม่บ่พี่นาง โอเคโอเคลองขึ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ เสียเวลาเด้หน่อยเนาะขึ้นตั้งว่าเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหม พี่นาง มีแต่ลิงจักๆดิ <laughs> ลงใหม่เนาะโอเคจ้ะโอเคจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้า